มีความห่วงใยในตัวเอง เป็นพลังแรงใจให้ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย บางแห่ง พอผู้เป็นหัวหน้า ผู้นำเกิดการอาพาธ วัด สำนักศาสนศึกษาโรงเรียน ชำรุดทรุดโทรม แต่ที่วัดหนองเป็ด น่าดีใจ ที่ยังรักษาสภาพ มีความมั่นคง อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่มีความสำคัญ ของวัดหนองเป็ด อำเภอตาลสุมแห่งนี้ จึงในวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกรูป จึงมีความประสงค์ จัดงานบูชา เป็นมุทิตาสักการะ น้อมถวาย เป็นอาจริยบูชา บูชาคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ นิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์ เจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดวัดวาอารามต่างๆมาเจริญพระพุทธมนต์มารับทักษิณานุประทาน สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอก ให้เห็นถึงความ กตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่มีต่อท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยติเมธีประเด็นเตชวโร ปริยัติธรรมเจ็ดประโยค ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยติเมธี ประเด็น โดยส่วนตัวกับอาตมาภาพ รู้จักคุ้นเคยเคารพนับถือกัน เป็นสหธรรมิก ที่ตั้งแต่มาอยู่อุบลราชธานี ก็ได้พบ และได้สนทนากัน ทำงานร่วมกัน ได้เห็นว่า ท่านเจ้าคุณ ท่านเป็นพระที่ มีความทุ่มเทจริงๆและเป็นพระที่รักบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ถ้าท่านอยู่กรุงเทพมหานคร ที่วัดทองนพคุณ เขตคลองสาม ท่านก็เจริญรุ่งเรืองได้ เพราะมีครูบาอาจารย์มีเสาหลัก และวัดทองนพคุณกรุงเทพมหานคร ก็เป็นวัดที่มีความสำคัญ แต่ท่านโยคุณท่านนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง เพราะ ที่ต่างจังหวัดในชนบท จะมีพระที่เป็นปริญญาสูง มีพระที่มีความรู้ ในระดับสูงสูง มาอยู่ยาก ท่านโยคุณท่านเสียสละมาก ยอมกลับมาที่บ้านเกิด มาตุภูมิปิตุภูมิของท่าน ได้มาร่วมกับคณะสงฆ์ ได้มาร่วมกับชาวบ้านหนองเป็ด ตั้งสำนักศาสนศึกษา ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน ในสมัย ที่พระเดชพระคุณพระพรหมกวีวรวิทย์ อดีตเจ้าคณะภาคสิบ